This is TOC. Entry team.
ป่ะ
There may be one or multiple active shooters on site.
มาตามไอ้นนท์ กลับบ้านกัน
Move quickly and clear the
เอ้ย
กูอยู่นี่
area.
เอาเอาโทษโทษไปตามมัดกลับบ้านภารกิจตามมัดกลับบ้าน
เปิดไหมพี่กัสเปิดให้
แป๊บโลโลสองอ่ะเดี๋ยวนะให้ไปกัดกูกูกับไปกัดนำ
อยู่ไหน
ตรงเสาตรงเสา
ตายละไปไปเดี๋ยวนำ
ปืนเป็นลั่นเหรอตอนตายอ่ะ ใช่ไหม
โอเคเช็คขวาขวาเคลียร์ประตู
Entry team to TOC.
ซ้าย
Suspect is down, requesting Thames.
ขวา เคลียร์
TOC to entry team. Roger that, entry team.
ให้กูปิด เลยไหม
Tag 'em and keep moving.
ไม่
ไอเนี้ย
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกเปลืองเอาไปใช้ที่อื่น
ไม่
เทคห้องนี้ก่อนไหม
กูมีเยอะเลยงั้นกูปิดไว้ก่อน
โอเคเดี๋ยวให้พี่กัดนำไปก่อนนะ เคลียร์โอเค นนท์ไอ้นนท์ ประตู
กระทุ้ง
ไป
ไป
เคลียร์ปะ
เดี๋ยวเปิด
โอเค
พี่กัสดูอะไรอ่ะ
ดูศพไม่ได้ไง
ดูด้วยคน
มันมีระเบิด ยิงก็ไม่ได้ไม่ยิงก็ไม่ได้ด้วย
มันวิ่งหนีก็ดีแล้วเปิด
โอเคเฟิร์สกูขัดหน้าประตูห้องโถงใหญ่ไปแล้ว
ปืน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 
TOC reporting.
ล็อกบันไดไว้ให้อยู่
Copy. E M Ts trailers are standing by.
เยอะ เปิดสาม ตัว ตรงวางตัวเนี้ย
แฟดไหมแฟดไหม
ซ้าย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 ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
พี่กัส เอ้ยกูเงื้อแล้วกูเงื้อแล้ว
เอาไปกัดไปกัดถอยมา ไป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 
ซ้าย
ตัวเปิด
ขวาปิดปิดปิดประตูก่อนได้ไหมปิดประตูก่อนปิด
มันหนี
ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน
ประตูก่อน
ถือถือถือโล่อยู่ปิดไม่ได้
เดี๋ยวขัดให้
ไอ NiabNaKub
ขัดเรียบร้อยขัดเรียบร้อยเปิดไม่ได้แล้ว
กัสผมว่ามันน่าจะเดินเข้าไปในนี้
Lead to TOC. Suspect down, in need of Thames.
Talk to entry team. Copy. Clean house, we'll take them out.
One suspect is down and alive.
Talk to element. Roger that. Medical assistance is
เฮ้ย
High ground to TOC.
standing by.
ตรงเสา
Threat is down.
Talk reporting. What the hell are you doing?
ซ้าย
Exercise caution.
ไอสัตว์มันมันยอมแพ้มันยอมแพ้ยกมือพอดีเฮียแล้วกูมือลั่นไปแล้ว
ชิบหาย
Get down on your knees!
เพื่อน
Entry team to TOC. One down.
ล่วงล่วง
Talk reporting.
ระเบิดระเบิด
ไหนเปิด
ระเบิดสองระเบิดสอง
ไหนอ่ะ
ห้องน้ำหญิง
ชั้นบน
ไปทางไหนพี่
ห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิง
อ่าระวัง
ไปไป
เราไปช่วย NiabNaKub เฟิร์สก่อนไหม
อ่ามีตัวหนึ่งอยู่ตรงห้องเดิมอ่ะ
มึงไม่
ไอห้องบาร์ห้องบาร์
กูยังอยู่ห้องน้ำไปแก้วจะเลย
ห้องบาร์เทนเดอร์ห้องบาร์เทนเดอร์
Civilian restrained.
Talk to entry team.
Civilian ready to go.
Roger that. Medical assistance is standing by.
Get down on your knees, hands up!
เจไปแก๊สพร้อมนะพี่ ไป
อ๋อ ไปปิดเพลงก่อน
Police, hands up!
ปืนมา เดี๋ยวเราไปแก๊สตรงนี้แล้วกันดูข้างหลังไปนะ
โอเคทุกท่านกูปิดไว้แล้วสองโซนมีโซนตรงกลางกับอ่าโซนชั้นสองตอนนี้ปิดและแบ่งเป็นสองโซนเรียบร้อย เพราะงั้นระวัง
แม็กสุดท้าย
โอ้
แก๊สไป ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดิน เฟิร์สซ้ายเอ้ยขวาไป
ไม่ เห็นไม่เห็น โอ้ย เลือดออก กดผิด
พี่กัดออกซ้ายพี่
เสียงอยู่ซ้ายปะ
ซ้ายซ้ายไอ้เฟิร์สดูดูหลังไว้ ดู แก๊สเปลี่ยนไหมพี่
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไปทางไหนสั่งอะไรสั่งเลยนะ
ไปซ้ายก่อน
ตัวประกัน
คนปลอม
เดี๋ยวกูมัดเอง
We're not here for you.
เดี๋ยวพี่การมัดเลย
You're just gonna leave me here?
Lead to TOC. Civilian restrained and ready for transport.
ให้พี่กัสเป็นคนสั่งเลยนะ
TOC to entry team.
ต่อ
กดรอสั่งอยู่ให้เดี๋ยวให้คนตรงกลางสั่งเลยโอเคพี่
ไปเลยไป
หลังเสา หลังเสาหน้ามึง
อีกตัวอีกตัว
ตายตายตาย
หงายเลย
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ reload เรียบร้อย
เช็คห้อง วี พี
เช็ค วี ไอ พี ตัวประกันหนึ่งคน ปิดประตูแล้ว
TOC to entry team.
บล็อกประตูไว้อยู่
Copy. Clean house and we'll take them out.
รอนอนก่อน
มัด เก็บของกลาง ของกลางอยู่ไหนวะโอเค
ไปเลยเบิร์ด
ไป go
หนึ่งตัวหนึ่งตัวอยู่ไกลๆหนึ่งตัวอยู่ไกลๆเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
หลังแอน
Drop the weapon!
มีอีกตัวหนึ่ง ไอเนี้ยโดนยิงเหรอ
อ่าฮะ เจอมันพอดี
เช็คซ้ายนะ ซ้ายประตูเปิดอยู่
เอ็มแม็ก
เอาไง
รีโหลด
เดี๋ยวเดี๋ยวรอไอเนี้ยก่อนไหม ข้างหลัง
รอยเนี่ยก่อน
Reporting.
เรียบร้อยเรียบร้อยเคลียร์ลูมิเนตลูมิเนต
ข้างหลังโดนยิง
Trailers inbound.
โอเคไปไป
มาเลย
ไปไปไป
นอนล็อกประตูทางออก
ประตูนี้นะพี่
อ่าฮะ อ่าเปิดไปซ้าย
ไป
Element to TOC. We've got a dead suspect here.
ตัวประกัน
คนละตัวป่ะเนี่ย น่าจะคนละตัว
ล็อกประตู
ใช่ไหมคนละตัว
TOC reporting.
อ่านอน
Copy entry team notifying trailers.
ขยับมาล็อกประตูข้างหน้า
Put your hands up!
ล็อกประตูหน้า ตัวเนี้ย
ไปพี่
พอนะเปิด
โอเคพี่เปิดเลยพอเราเปิดเลยพี่
โอ้ยโดนยิงอีกแล้ว
ตาย
Hands up! Do it now!
หมดละ
โอเค ข้างล่างเคลียร์นะ
ไหนๆมันก็ตายแล้วอะพี่
Entry team to TOC. We have one dead suspect here.
ชั้นแรก ค่อยห้องบาร์เคลียร์แล้ว
TOC reporting.
สองตัว
ตัดขา ตัดแขน ตัดแขนตัวแดง <laughs> แปะกับตัวประกัน
ว่าไงชั้นบนเป็นไงบ้าง
เคลียร์หมดแล้ว
เรียน
ดังนั้นแสดงว่าเหลือห้องใหญ่แล้วใช่ไหม
ห้องไหน
ก็ไล่เดินหาตัวประกันเลย มีมีมีไม่ได้จับหลายตัวอยู่แยกกันเลยก็ได้
โอเค
Hands up above your head! Police, get down!
Civilian is ready.
ปากดีสัตว์ยิงไม่
Turn around. Stay here.
Please don't hurt me. I'm just a waitress.
T O C to entry team.
Talk. We have a civilian in
ไอ้มาร์ทอยู่ ไหนสรุป
ไปเนาะ
custody.
Notifying medical.
ภารกิจตามหาตัวไอ้มาร์ค
ไม่เจอหมา
Get me out of here.
Down on the ground, now!
ตันเกียร์ มีการเข้าห้องน้ำหญิงก่อนเลยเหรอ
I'm unarmed.
เสียงมันผู้หญิงก็ต้องเข้าห้องน้ำหญิง
Okay, okay.
แต่มันอยู่ห้องตาย
Stay here.
อะพี่
Do not get in our way.
อ่ะโรคจิตเหรอ
เอ้า
Ow! Let go!
อ่ะอ่ะ
Lead to TOC. We have a civilian in our custody.
กูจับมันไม่ได้กูเลยยิงมันทิ้ง
เดี๋ยวพี่จะเอาไปไหนพี่พี่
เอากลับบ้าน
วาง วางลงเดี๋ยวนี้พี่
เอากลับบ้าน
แล้วแฟนพี่ยังว่าไงพี่
อ่ะไม่ว่าไงหรอก
กูว่าสอบตกปะวะ
ไม่
เฮ้ยมันจบว่า B E C ไม่
ไม่ตก
นิดหน่อย
เหลือ
ไม่เหลือ
เล็กน้อยถึงปานกลาง